ผลงานการแสดงละครของ เอส กันตพงศ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม คุณชายตำระเบิด รับบทปราณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มือปราบมหาเฮี้ยน รับบทจ่าตำรวจเอกพี เรือนล้อมรัก รับบทแทนตะวัน หรือแทน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ดุจดาวดิน รับบทตุล สาวน้อยร้อยเล่มเกวียน รับบทกฤษณะ เกิดเป็นหงส์ รับบทเสกสรร ชวพงศ์ หรือเสก อุบัติเหตุ รับบทเดชชาติ เสือสมิง รับบทภราดร ปัจจุบัน บาเยงโบ อดีตและเป็นเอก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ฉกน้ำหวานอันธพาลหลบไป รับบทร้อยตำรวจโทคมกฤช บอดี้การ์ดสาว รับบทอิฐเดโชดม พรมแดนหัวใจ รับบทจีรณะ หรือจี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พราว รับบทสุดเขต พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพิงตะวัน รับบทธงไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ลิขิตริษยา รับบทหลวงเดชบริรักษ์ ขมิ้นกับปูน รับบทธนาจิตการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เล็บครุฑ รับบทพันตำรวจตรี กฤษกำจร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สารวัตรใหญ่ รับบทพันตำรวจโทใหญ่เวโรจน์ กุหลาบเกราะเพชร รับบทพันตำรวจตรีเตชิตจริยโกศล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ล่าท้าชน รับบททัพเทวา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แม่เบี้ย รับบทชนะพลสุพรรณภูมิ หรือชน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพิงไพร รับบทวิน ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ